อังคารในสัปดาห์ที่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้คุณจะต้องเดินทางไกลๆแน่นอนนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านอาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ไปทำบุญไปบุญไปกุศลหรือไปไหว้พระนะคะ ไปงานบุญงานบวชงาน หรือว่านะคะ ไปกับครอบครัวนะคะ การเดินทางครั้งนี้มีความสุข คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ในตำแหน่งเพื่อนรักนะคะ หรือว่าคนที่คุณรักนะคะ เงินก้อนนี้จะเข้ามาหาคุณแบบฟุกๆนะคะ ใครที่กำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ คนวันอังคารโชคดีนะคะ จากตำแหน่งเพื่อนหรือแม่เรานะคะ อาจจะโชคดีนะคะ จะมีความสุขกับครอบครัวนะคะ การเงินนะคะ เงินถ้ายื่นกู้หรือว่ามีการค้ำนะคะ ดูเอกสารดีๆ จะแก้ไขปัญหาได้ จะเป็นนักแก้ไขปัญหาในสัปดาห์นี้นะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าการเงินนะคะ หรือการงานคุณเป็นนักแก้ไขปัญหาที่ดี แก้ไขได้นะคะ อาจจะล่าช้านิดหน่อยแต่สำเร็จนะคะ ตำแหน่งแฟนอาจจะไม่มีไม่มีความสบายใจในตำแหน่งแฟนสำหรับคนมีคู่แล้วแฟนอาจจะเจ็บป่วยหรือคำพูดของแฟนทำให้เรานะคะ ไม่สบายใจหรืออาจจะต้องแก้ปัญหาให้แฟนโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ ส่วนคนไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ควรพักก่อนนะ ไม่ใช่จังหวะที่ดี บางท่านอาจจะเบื่อเบื่ออาจจะงดเรื่องความรักไว้ก่อน ไม่โฟกัสเรื่องความรัก แต่ถ้าท่านได้ออกงานบุญงานกุศล หรือว่านะคะ ออกงานสังคมคุณก็อาจจะได้เจอนะคะ เจอแบบฟุกๆด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งบ้านนะคะ คนในบ้านอาจจะดื้อรั้นเอาใจยาก ลูกหลานบริวารอาจจะห่างไกลคุณนะคะ ด้วยหน้าที่การงานหรือเขาอาจจะไปเที่ยวนะคะ ลูกหลานบริวารหรือบริวารช่วงนี้นะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะบริวารอาจจะออกจากงานนะคะ อยากเปลี่ยนงานหรือบริวารไม่ไม่ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือคุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเขาอาจจะต้องห่างไกลกับคุณนะคะ ตำแหน่งจิตใจนะคะ คิดถึงเรื่องงานแล้วก็นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือกำลังคิดถึงเรื่องอ่าความช่วยเหลือหรือมิตรภาพนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยนะคะ เจอคนที่ถูกใจตอนนี้คุณกำลังมีความรักนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเช่นกัน คนวันอังคารนะคะ วันที่ดีของคุณเลยนะคะ วันที่สิบเก้านะคะ มีความสุขนะ ได้ไปงานบุญงานกุศล หรืออาจจะได้ไปกับ ครอบครัวนะคะ ไปกินไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองมีความสุขกับครอบครัว วันที่ยี่สิบนะคะ เดินทางไกลแน่นอน ไปมูไปไหว้นะคะ หรือไปงานบุญนะ วันยี่สิบสองได้เงินก้อนแบบฟุกๆ จะมีความโชคดีเรื่องการเงินใครรอเงินได้เงินวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้งานแบบ งานเพิ่มงานเสริมหรือมีโครงการใหม่ๆมีอนาคตที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะมาแบบฟลุกๆด้วยเช่นกัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อย่าดื้ออย่ารั้นอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะช่วงนี้นะคะคุณคนโสดจะได้เจอคนถูกใจหรือจะได้มิตรภาพใหม่ๆหุ้นส่วนที่ดีมีการช่วยเหลือนะคะเจอมิตรภาพที่ดีวันที่ยี่สิบห้านะคะอาจจะต้องเป็นนักแก้ไขปัญหาอาจจะแก้ไขเกี่ยวกับเอกสารการเงินนะคะหรือปัญหาชีวิตต่างๆนะคะให้ระวังเรื่องคดีความหรือเอกสารนะคะอาจจะต้องได้แก้ไขแต่ยังไงคุณแก้ไขได้นะแต่จะล่าช้านะคะสีมงคลของคุณสีขาวสีฟ้านะคะถูกโฉลกกับคนวันอังคารนะคะหรืออ่าสีสีน้ำเงินก็ได้นะคะ อ่าเลขมงคลนะคะหนึ่งศูนย์ หกนะคะ หนึ่งศูนย์หกแล้วก็ติด เก้าไว้ด้วยนะคะหนึ่งศูนย์หกและเก้านะคะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความสุขนะเกี่ยวกับ บุตร เกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็การเงินนะคะการกินด้วยอาจจะมีลาภปากลาภท้องนะคะทำอะไรประสบความสำเร็จแน่นอน นะคะ
พักเลิก โดยบน